สวัสดีครับมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำแป้งชั้นในนะครับแป้งชั้นในนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์1กิโลนะครับ น้ำมันนะครับ200กรัมนะครับ200 250ถึง300กรัมนะครับน้ำมันไม่ตายตัวนะครับ แป้งชั้นในนะครับน้ำมันจะไม่ตายตัวนะครับ ถ้าแข็งไปเราก็ใส่น้ำมันเพิ่มนะครับถ้าเหลวไปเราก็ใส่แป้งเพิ่มนะครับนี่น้ำมันนะครับ200กรัมนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับ200 250ถึง300กรัมนะครับ ตัวนี้ไม่ยากนะครับ ถ้าแข็งก็เพิ่ม น้ำมันถ้าเหลวก็เพิ่มแป้งเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ กะหรี่ปั๊บไม่ยากนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเหลวไปเราก็ร่อนแป้งมาใส่นะครับ นี่นะครับแบบนี้ก็ถือว่าเหลวไปนะครับก็เดี๋ยวจะร่อนแป้งมาใส่นะครับ นี่นะครับแล้วก็แป้งมาใส่นะครับ เหลวไปใส่แป้งเพิ่มนะครับ แข็งไปใส่น้ำมันเพิ่มเท่านั้นเองนะครับแป้งชั้นในไม่ยากง่ายๆ ถ้าเราใช้ไม่หมดนะครับเราก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ ถ้าเราทำไม่หมดนะครับ นี่นะครับเราก็จะใส่ถุงไว้นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็เรียกแป้งชั้นในแป้งทรายแป้งชั้นในนะครับ ใช้ไม่หมดก็เข้าตู้เย็นเอาไว้นะครับ จะใส่ตู้เย็นช่องแข็งก็ได้นะครับ ช่องธรรมดาก็ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาแบ่งแป้งนะครับ แบ่งแล้วก็ใส่ไส้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมา ห่อนะครับ แป้งชั้นนอกกับแป้งชั้นในนะครับ แป้งชั้นในนะครับ เราจะใช้230 กรัมนะครับ แป้งชั้นใน230 กรัมนะครับ แป้ง ชั้นนอกนะครับ650แป้งชั้นนอก650แป้งชั้นใน230 กรัมนะครับ จะได้ประมาณ55ตัวถึง57ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรา ถ้าตอนที่เราห่อนะครับ เราก็จะนวดก่อนนะครับ นวดให้แป้งเขาเนียนก่อนนะครับ นี่นะครับเรานวดแป้งเนียนก่อนนะครับ อันนี้แป้งชั้นนอกนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ที่เราแบ่งเอาไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะมารีดนะครับ ไม่ต้องรีดบางมากนะครับ เพื่อที่จะม้วนนะครับ ใส่แป้งชั้นในนะครับ เราจะไม่ทำทีละ4ตัว5ตัวนะครับ ทำแต่ละรอบต้อง ไม่น้อยกว่า50ตัวนะครับ นี่จะได้ประมาณ55-57ตัวนะครับ แป้งที่รีดอยู่นะครับ คือแป้งชั้นนอกนะครับ650 กรัมนะครับ ทำตัวมาตรฐานนะครับ ก็จะได้ประมาณ57ตัวนะครับ แบบนี้นะครับทำเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ ผืนผ้านะครับ พอเราม้วนเสร็จนะครับ เราก็จะพักไว้ประมาณ10นาทีนะครับ แล้วก็มาม้วนอีกรอบที่2นะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่จบนะครับ ก็คลิปต่อไปนะครับ จะต่อให้จบนะครับ นี่นะครับเกลี่ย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 ให้ทั่วนะครับ ไม่ต้องบางมากนะครับแป้งชั้นนอกนะครับรอบนี้ไม่ต้องบางนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะม้วนนะครับ ม้วนม้วนม้วนนะครับ พอม้วนเสร็จนะครับเราก็จะใส่ถุงเอาไว้นะครับเราจะพักประมาณ 10-15 นาทีนะครับให้แป้งเขาคลายก่อนนะครับ เราค่อยมารีด รอบสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ตรง เนี่ยก็ต้องให้ทำบางๆนะครับเพื่อที่จะได้ ติดกันนะครับ นี่นะครับเราก็จับ ด้าน มุมนะครับ ท่อนนี้ก็จะได้ประมาณ57ตัวนะครับแล้วก็ใส่ถุงนะครับพักไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ นี่นะครับประมาณ 10-15 นาทีนะครับเราก็จะนวด เราก็จะ รีดนะครับ รอบที่2นะครับมาดูอีกก้อนหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราก็จะเกลี่ยให้เขา แป้งชั้นในให้เสมอกันนะครับ ต้องใช้ถุงสวมมือนะครับถึงจะไม่ติดมือนะครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะมา รีดนะครับรีดเป็นแผ่น แล้วก็ม้วนนะครับรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็มา ตัดเป็น ชิ้นๆเป็นก้อนๆเป็นตัวๆนะครับ คลิปต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับส่วนไส้นะครับก็จะ คลิปถัดไปนะครับ ก็จะมาทำไส้ให้ดูนะครับก็จะมีไส้เจนะครับไส้เผือกไส้ไก่นะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ ไส้สับปะรดนะครับ ส่วนไส้นะครับ เนี่ยครับจะพักไว้ประมาณ10 ถึง 15 นาทีนะครับ นี่นะครับตัวกะหรี่พับของเรานะครับที่แช่แข็งนะครับ พร้อมที่จะส่งต่างจังหวัดนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อห่อเสร็จเราก็จะ ใส่ช่องแข็งไว้นะครับอันนี้ ก็เพิ่งห่อเสร็จนะครับเราก็จะลำเลียงแบบนี้นะครับ ให้เขาแข็งก่อนนะครับเราค่อยมาแพ็คใส่ถุงนะครับ โอเคนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ